อ่ะพี่เก๋ครับเหมือนประมาณว่า
ครับผม
เรื่องเข้าเรื่องรายการ มีคนแอบอ้าง
พี่ชี้แจงเลยแล้วกันดีกว่าไหมไม่ต้องถาม
เออ อืม
เอาเป็นเป็นเป็นว่าเป็นพี่เก๋ชี้แจงแล้วกันนะคะก็จริงๆเราตั้งใจอยู่แล้วว่าจริงๆได้รับคำปรึกษาหลายๆคนนะคะว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวดีไหมแต่ว่าก็รอว่าน้องๆสื่อมวลชนเนี่ย จะมาถามมาจะสนใจเมื่อไหร่นะคะวันนี้ก็ถือถือว่าเป็นจังหวะที่พอเหมาะพอดีแล้วกันนะคะคือขอชี้แจงตรงนี้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเดิมทีเนี่ยโครงการเสียงจากเราเนี่ยหลายๆคนก็ทราบดีว่าเราเป็นโครงการที่มีจิตอาสา ใครใครที่เรียกว่าอยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมว
ครับ
สัตว์ป่านะคะแบบว่าช้างลิงม้านะคะที่เราไปช่วยกันมาเนี่ยนะคะใครเป็นจิตอาสาเนี่ยเข้ามาในโครงการแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรารับทุกคนจริงๆนะคะแล้วก็คิดว่าเสียงจากเราของเราเนี่ยคงจะเป็นเสียงที่มีคุณค่านะคะแล้วหลายๆเสียงหลายๆคนเนี่ยคงจะมีความหมายมากยิ่งขึ้นแต่จากเหตุการณ์ที่มีข่าวออกมาเนี่ยต้องยอมรับว่ามีผลกระทบพอสมควรกับการตอบคำถามนะคะกับการตอบคำถามเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ยอยากจะบอกจริงๆแล้วเนี่ยบุคคลที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะคือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับโครงการทางด้านการเงินฟังก่อนนะคะคือทางด้านการเงินเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันใดเลยบัญชีโครงการเสียงจากเราเนี่ยเรามีแค่บัญชีเดียวเท่านั้นก็คือบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะคะแล้วก็เลขที่บัญชีเนี่ยอย่างที่ขึ้นที่หน้า Facebook กันนะคะคือจะชื่อโครงการเสียงจากเรา โดยนางสาวชลดาเมฆราตรีก็คือพี่เก๋เองนอกเหนือจากบัญชีนี้นะคะไม่มีไม่มีการรับบริจาคใดทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วก็นอกจากวันนี้เนี่ยวันนี้อาจจะเพิ่มมาอีกบัญชีหนึ่งเมื่อเช้านี้ที่น้องสาวที่น่ารักของเก๋น้องอ้ำพัชราภานะคะก็ช่วยโพสต์ ไอ จี ให้วันนี้อาจจะมี ไอ จี ของคุณอ้ำพัชราภาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อจะช่วยโครงการเสียงจากเรานะคะซึ่งภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะเราทำเรื่องจดทะเบียนเป็นมูลนิธิซึ่งต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยโครงการเสียงจากเราเราเนี่ยเราทำเป็นเรื่องมูลนิธิมาโดยตลอดนะคะแต่ว่าเนื่องจากยอดบริจาคแต่ละเดือนเนี่ยมันเวลาการจดทะเบียนมูลนิธิเนี่ยเขาต้องมีเรียกว่ายอดบริจาคที่เป็นยอดเสถียรนะคะต้องมีรายได้หรือรายรับเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่ซึ่งณวันนี้เนี่ยเวลาหนึ่งปีเต็มที่เราทำงานกันมากับโครงการเสียงจากเรานะคะวันนี้ความตั้งใจสูงสุดของเก๋เนี่ยก็เป็นจริงแล้วคือเราก็สามารถจดทะเบียนเป็นมูลนิธิได้อ่ะแล้วข้างหน้าเนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนหรือน้องๆจะเสนอข่าวเนี่ยก็สามารถเรียกพวกเราว่ามูลนิธิเสียงจากเราได้เลยแต่ว่าตอนนี้ขอเลขทะเบียนอย่างเป็นทางการก่อนแล้วเก๋จะมาชี้แจงเรื่องบัญชีธนาคารอีกครั้งนะคะส่วนเรื่องที่เป็นข่าวเนี่ยต้องบอกว่าบุคคลดังกล่าวที่เป็นข่าวเนี่ยเคยเป็นอาสากับเราจริงเก๋ไม่ได้ปฏิเสธนะคะว่าน้องไม่ได้เคยเป็นอาสากับเราน้องเป็นหนึ่งในทีมอาสาซึ่งเขาเรียกว่าเป็นอาสากู้ภัยเหมือนอย่างสมมติว่าเราโทรมาหาพี่ว่าวันนี้มีสุนัขโดนรถชนอยู่ที่อ่าพระรามเก้า น้องที่เป็นแอดมินใน Facebook ก็จะโพสต์ขึ้นมาว่าใครบ้านอยู่แถวพระรามเก้าบ้างคะสามารถไปช่วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องคนนั้นเขาก็จะลงพื้นที่ให้เรา ซึ่งน้องคนนี้ที่เป็นบุคคลในเป็นข่าวเนี่ยคือช่วงหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มีสุนัขและแมวจรจัดเนี่ยนะคะถูกทำร้ายถูกอุบัติเหตุเนี่ยแถวพระรามสี่รัชดาพระรามสามซึ่งเป็นละแวกที่อยู่ในใกล้เคียงพื้นที่บ้านเขา น้องคนนี้เขาก็มีจิตอาสาจริงๆในการลงพื้นที่ช่วงแรกๆเนี่ยก็ลงพื้นที่บ่อยมากๆเลยแล้วก็ไปเก็บเคสต่างๆมาคือเก็บเคสจริงๆหมายถึงว่าคล้ายๆอาสากู้ภัยอะค่ะมีคนอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยเขาก็ไปช่วยมาไปลงพื้นที่ไปช่วยเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีเรียกว่าบุคคลใจดีหลายๆท่านบอกว่าเนี่ยอยากจะบริจาคค่ารถต่างหาก ซึ่งไม่เกี่ยวกับค่าค่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
อันนี้ก็คือเป็นสินน้ำใจต่างหาก
ค่ารักษาพยาบาลอ่าเก๋ก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันงั้นแยกเป็นสองส่วนถ้าใครอยากให้เขาเป็นการส่วนตัวด้วยการขอบคุณเขาเนี่ยก็ให้ไปเปิดบริจาคให้ต่างหากแค่นั้นเอง
น้องคนนี้เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นานขนาดไหนครับพี่เก๋
ประมาณสี่เดือนค่ะ
แต่ว่าเป็นที่รู้จักอยู่
ก็คือรู้ว่าเป็นคือแอดมิน The Voice จะมีหลายท่านมากจะมีน้องลูกตาลน้องน้องแต้วน้องตูนน้องตั้มมีแต่ต่อเต่าหมดเลยบังเอิญมาก นะล่าสุดก็มีน้องเมย์เข้ามาเพิ่มเนี่ยคือแบบจะเป็นอาสาที่แบบคือเราจะมีอาสาตามหัวเมืองเป็นเขตใครเขตคนนั้นนะคะ ว่าแล้วนี่นางเอกเก็บมาแล้วอ้ำเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่จะช่วยประมูลให้เราด้วยนะคะคือวันนี้เขาเปิดเขาเรียกบัญชีธนาคารให้เรา
แต่ แต่ว่ามี มีคนเอาชื่อพี่เก๋ไปแอบอ้างจนแบบว่าหลอกเงินจากผู้เสียหายเยอะไหมครับ
จริงๆไม่ได้เยอะมากอย่างที่หมายถึงว่า ต้องแยกสองอันนี้นะคะคืออย่างที่บอกประเด็นของของบุคคลที่เป็นข่าวเนี่ยค่ะเขาโดนบัญชีเรื่องค่ารถ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับ
ไม่ได้เกี่ยวกับบัญชี The Voice อะไรทั้งสิ้นต้องแยกกันเนอะเขาคนละประเด็นกันนะคะคือเขาเขาขอบริจาคส่วนตัวเป็นค่ารถค่าน้ำมันไม่ได้เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลของ
เออ
The Voice แล้วเขาก็ไม่ได้นำชื่อของโครงการไปประมูล
อืม
หรือไปเปิดเผยหรือว่าบอกว่าขอให้ทุกคนบริจาคให้เราเขาแค่ว่าขอเงินค่ารถค่าน้ำมันไปลงพื้นที่อาสาช่วยเคสของ The Voice
จากข่าวที่ออกมานี่มีผลกระทบกับโครงการของพี่เก๋ขนาดไหนพี่
คือมีคนถามมาเยอะมากเลยค่ะแล้วก็บางทีแอดมินหลายๆคนหรือว่าอาสาสมัครที่จะเข้ามาทำงานใหม่ๆคือ
ครับ
The Voice ตั้งแต่เราเปิดมาเราเก๋พูดเสมอเลยนะคะว่า The Voice หรือว่าโครงการเสียงจากเราของเก๋เนี่ยเรามีกำลังทรัพย์ จากเพื่อนๆนักแสดงดาราน้องๆนักข่าวอย่างเงี้ยหลายๆคนก็ช่วยบอกบุญแบบต่อๆกันไปมีเงินมาแต่เรามีแต่ทุนทรัพย์เราไม่มีกำลังแรงเพราะฉะนั้นใครที่จะมีแรงหรือมีแรงใจให้เราเนี่ยมาลงพื้นที่กับเราเราเนี่ยมีค่ารถค่าดูแลให้แต่อย่างส่วนคดีของน้องคนนี้เนี่ยน้องเขาไปไปอาสาหรือว่าไปเรียกว่าโพสต์ระดมทุนในเคสของเขาเองคนละคนละบัญชีกันค่ะ
เรียกว่าทางตัวพี่เก๋เองไม่ได้มีแบบว่าส่วนรู้เห็นหรือว่าไม่ได้เสียหายอะไร
ไม่ทราบเลยก็คือเราไม่ได้มีข้อเสียหายกับบุคคลบุคคลที่เป็นข่าวเลยนะคะแล้วก็น้องไม่ได้ทำความเสื่อมเสียอะไรมาให้กับ The Voice ใดๆทั้งสิ้นแล้วก็บัญชีบริจาคของ The Voice ก็ยังมีคนบริจาคเข้ามาอย่างเรื่อยๆนะคะก็ยังถือว่าโชคดีที่ความดีที่เราทำอยู่ก็ยังสามารถทำให้คนเชื่อใจเราอยู่ส่วนเรื่องของน้องเนี่ยต้องให้น้องไปเคลียร์กันในชั้นศาลอีกที
อ๋อ
แล้วตำรวจมีการโทรมาหาพี่เก๋
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่า
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดี
คดีความนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครงการเสียงจากเราแล้วก็เก๋ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเพียงว่าชื่อของเราเนี่ยอาจจะไปติดกับว่าน้องเคยเป็นหนึ่งในอาสาสมัครของทีมงานเรา ค่ะแค่นั้นเอง